มึงจะขึ้นไปถึงสิบห้าเลยไหมล่ะเพื่อน กูไหว้ละเอากูไหว้ละไหว้อย่างงามๆเลยขอ strength หน่อยเถอะครับพี่ เอาดิกูจะจับนมมึงอะเอาเอาสิ จับนมไปแล้ว ดูเกงในมันดิต้องโดนแล้ว จับนมก็ไม่ได้ช่วยอะไร มึงเห็นปะเนี่ยน้ำตากูไหลอยู่เนี่ย มึงเห็นปะเนี่ย
เติมเกมกับ Majestic Shop นะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็คใหญ่แพ็คกลางหรือแพ็คเล็กนะครับผมก็สามารถเติมได้ทั้งแบบรหัสผ่านนะครับล็อกอินนะครับก็จะถูกที่สุดนะครับหรือจะเติมแบบ ยู ไอ ดี ก็ได้นะครับสะดวกนะครับปลอดภัยด้วยแค่เลข ไอ ดี ก็ถูกลงเช่นเดียวกันนะครับผมและยิ่งพิเศษไปกว่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเติมผ่านช่องทางของ LINE Official ของ Majestic Shop สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเติมมากกว่า สองพัน บาทขึ้นไปได้รับส่วนลดทันที ห้าสิบ บาทครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะมาทำย้ายออฟของที่เราต้องเตรียมในการย้ายออฟนั่นก็คือหินย้ายออฟประมาณ สามร้อย ก้อนนะครับ ซึ่งผมมีในตัวอยู่แล้วประมาณ สี่สิบ กว่าก้อนนะ แล้วก็หลอมมาครับอีก สองร้อยห้าสิบ ก้อน แล้วก็ตัวออฟพอนเทราของผมนี้มันจะเป็นเลเวล สิบเอ็ด ที่ยังไม่ได้เซฟ เพราะฉะนั้นเราก็กดเซฟเห็นไหมเป็นเลเวล สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็กดบันทึกไปไปกดบันทึกพอนเลเวล สิบเอ็ด มันจะได้ไม่ต้องไปสุ่มของมอลล็อกไง เราก็ข้ามมอลล็อกไปเลย มันจะเป็นมอลล็อกสิบนะครับ อันนี้ไม่ต้องปลดกิฟต์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราย้ายพรสิบสองเนี่ย เราต้องปลดกิฟต์มอลล็อกก่อนนะ ไม่งั้นมันจะย้ายไม่ได้นะครับ กดเข้าไปที่เสื้อผ้า เราย้ายเสื้อพอนเทราสิบเอ็ด ไปเป็นมอลล็อกสิบ ใช้ ห้าสิบหก ก้อนนะครับ เราก็กดย้ายไป แล้วก็จากมอลล็อกสิบนะครับไปเป็นอีสุดเก้าใช้ แปดสิบสี่ ก้อนนะครับ แล้วก็กดย้ายต่อเลย แล้วคราวนี้เราก็ไปสุ่มออฟที่อีสุดนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับ รบกวนเช็คให้สักนิดนึงนะครับว่ากดไลค์ให้ผมหรือยัง ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้กดจริงๆนะครับ กดไลค์ให้หน่อยนะครับ ไม่เสียตังค์ไม่เสียอะไรเลย เสียแค่แคลอรี่ในการขยับนิ้วนะครับ นิดเดียวเพื่อที่จะกดปุ่มไลค์แค่นั้นเองนะครับ เราก็มาที่อีสุดจริงๆผมอ่ะจะดวงดีอยู่ที่ปายอนนะ แต่วันนี้ไม่รู้จะดวงดีที่อีสุดหรือเปล่านะครับ กดที่เสื้อมีอยู่ เจ็ดสิบห้า ก้อนนะครับ ฮึบ อ่ายังนิ่งนะครับ นะโม พุทธายะรักกูหลงกูร้องไห้หากู ฮึบ มาหน่อย สามคลิกผ่านไปยังนิ่งอยู่ กลัวแม่งจะไม่พอเหลือเกินวะจริงๆนะ รอบนี้เป็นการเตรียมของที่แบบรู้สึกหมิ่นเหม่มากว่าจะพอหรือไม่พอนะ ฮึบ มาเว้ย ขอละครับ เออ สิบแล้ว แล้วก็ไปปลาย่อนต่อครับ กดย้ายออฟเหมือนเดิมครับ กดที่เสื้อครับ ย้ายไปปลาย่อนเลเวลเก้าครับ แล้วคราวนี้เราก็ไปปลาย่อนครับ มีอยู่สามสิบสองก้อนครับ ส่วนใหญ่จะดวงดีที่ปลาย่อน ซึ่งวันนี้จะดวงดีหรือเปล่า ขอ strength หน่อย มาเพื่อน อ๋อ เวลสิบแล้วเห็นไหมสามคลิกเอง ดวงดีที่ย่อนจริงๆ รวดเร็วเสร็จ ไป หลอมย่อนมา หมดดาก มา เฮ้ย มอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้าน อุ้ยแมงมุมไต ไอวิทย์ นั่นมันจิ้งจก นั่นมันตุ๊กแก ออกทุก status และยกเว้น strength โอ้ยกูไม่อยากให้มันบานปลายเลยเว้ยทำไงดีวะ ขายไปก่อนไป เราไม่มีเพชรเหลือ เราเหลือแค่นี้แหละ นั่นแปลว่าผมจะต้องใช้อีกหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตอนนี้กำลังคิดแล้วว่าจะไปย่อยอะไรนะครับ ต้องไปย่อยเสื้อออฟย่อนทิ้งแล้วแหละ เอามาสเปลเลียมมาใช้เนี่ย strength เนี่ย strength เนี่ย strength เนี่ย อ๋อ อ๋อ เปิดกล่องโนวิดเลยละกัน จริงๆแลกออฟแมวไม่คุ้มนะ แต่ก็ต้องแลกแล้วแหละ โอ้โห แลกได้กี่กล่องเนี่ย ได้สามกล่อง แลกอะไรถึงคุ้ม อัพขั้นคุ้มสุด แล้วก็กันลดเนี่ยลองลงมา นอกนั้นก็ไม่คุ้มแล้ว ไม่มีอะไรคุ้มแล้ว มีสองอย่างอะที่ที่แบบฉีกขึ้นไป นอกนั้นก็อย่างอื่นอะไรก็ได้เลยครับ อย่าให้มันบานปลาย อย่าให้มันบานปลาย ไม่ไหววะ ต้องย่อยวะ ตอนนี้กำลังคิดแล้วว่าจะไปย่อยอะไรนะครับ ต้องไปย่อยเสื้อออฟย่อนทิ้งแล้วแหละ เอามาสเปลเลียมมาใช้เนี่ย เสื้อออฟย่อนตัวนี้ที่เราทำไว้นะครับ น่าจะต้องย่อยครับ มา ย่อยเสื้อออฟย่อนทิ้งครับ เอามัสเปลเลียมสี่มาห้าร้อยกว่าก้อน แล้วก็ซื้อมาอีกสักสามร้อยต้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ขาดอีกหนึ่งร้อยเจ็ด เอาเตมิน่าหมด หมดแล้วนะ กูหมดแล้วนะ ต้องได้ strength แล้วนะสามสิบก้อนเนี้ย ไม่เหลือแล้วนะ ได้อีกสี่คลิกครับ อืม อืม สิบเอ็ด ขอ strength โอ้โหไอ้เหี้ยจะหมดทั้งตัวแล้วนะ บานปลาย วิ่งสูตรวิ่งลงบ้านออฟแมว วิ่งลงบ้านออฟแมวไปครับตอนนี้ สูตรเก่าจานฟุก ใช้สูตรนี้กี่ทีเพื่อนๆในช่องจะถามว่าพี่จะใช้สูตรนี้จริงเหรอครับล่าสุดที่สตรีมเมอร์เขาใช้นี่เขาเลิกเล่นไปแล้วนะครับพี่ มาเจติกช่วยได้ครับ วิ่งลงแล้ว มาเจสติกต้องมาแล้ว คลิกสุดท้ายขอ strength สิบสอง โอ้โหไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
มึงจะขึ้นไปถึงสิบห้าเลยไหม มึงจะขึ้นไปถึงสิบห้าเลยไหมล่ะเพื่อน อย่าลืมสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับผม Majestic Shop Majestic Shop รับเติมเกมราคาถูกนะครับใครอยากจะเติมเกมนะครับเติมกับ Majestic Shop ได้เลยนะครับเฮ้ย โอ้ยกูเบื่อเว้ย ผมว่าใกล้แล้วกูว่าใกล้แล้วเหมือนกันใกล้ที่หัวกูจะแตกแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงกูว่าใกล้แล้วใกล้จะหมดดากแล้วครับ stamina ก็จะหมดแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไหว้ละเอากูไหว้ละไหว้อย่างงามๆเลยขอ strength หน่อยเถอะครับพี่ขอ strength หน่อยเถอะครับพี่ พี่ออฟแมวครับกูขอ strength หน่อยเถอะครับโอ้ยกูกูต้องทำยังไงเนี่ยกูต้องแบบลงไปอ้อนลงไปดิ้นชักดิ้นชักงอเหรอครับหรือยังไงมันมีแบบท่ากราบไหมขอพรหน่อยเถอะครับขอพรหน่อยเถอะครับโอ้ยเอ้ยขอ strength หน่อยได้ไหมครับ ภาษีสิบ เอ็ม ให้มันจบจบไป สูตรน้ำมูไปไหนครับกูใช้หมดทุกสูตรแล้วเนี่ยมันขึ้นมาถึงสิบสองแล้วเนี่ย โอ้ยเชี่ย แปดล้านสองแล้วนะภาษีกูเนี่ยรับมาสองล้านหกกูได้มาเท่าไหร่กูได้มาล้านเก้าอ่ะ ถ้าเรารอรับวันจันทร์เนี่ยเราจะได้สองล้านเอ็ดแต่ถ้าเราเราเรารับตอนนี้เราจะได้ล้านเก้าสี่หมื่น เราจะขาดทุนไปแสนเจ็ดก็ช่างหัวขาดทุนสิวะ กูจะบ้าตาย ไม่มีใครหยุดกูเลยไม่มีใครห้ามไม่แบบไม่มีใครห้ามเลยมีแต่คนยุเอาต่อพี่ไปต่อเอาให้สุดพี่อย่างงี้หรอโอ้ยพี่น้องกันไม่ช่วยกันเลยอ่าอย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยแล้วกันนะครับหรือถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนก็สมัคร member นะครับ donate ได้นะครับ donate ได้สมัคร member ได้นะครับ
หรือเป็นเพราะเราจับนม เอ็น พี ซี วะมันก็เลยแบบไม่ให้เราอะเราจับไม่โดนนมนะเนี่ยดูสิมันเป็นแค่มุมกล้องเราจับไม่โดนนม อืม เอาดิกูจะจับนมมึงอะเอาสิเอาสิมาดิต้องโดนแล้ว
君の虜になってしまえばきっと。
สองล้านไม่ได้สเต็กก็เกินไปเพื่อนเกินไปเพื่อนเกินไปเพื่อน กูเดือดว่ะ จับนมก็ไม่ได้ช่วยไปจากนี้ไปไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากซื้อสดแล้วตอนเนี้ย จริงๆกูไม่ไหวแล้วนะกูจะไม่ไหวแล้วนะ จับนมไปแล้วดูเกงในมันดิ ตรงนี้แหละ เออ เฮ้ย โอ้ยจริงปะเนี่ยโอ้พระเจ้า กูไม่รู้จะจุกยังไงกูไม่รู้จะเจ็บยังไงแล้วเนี่ยมึงเห็นปะเนี่ยน้ำตากูไหลอยู่เนี่ยมึงเห็นปะเนี่ย เอาให้มันหมดเอาให้มันหมดให้มันหมดแบบไม่ต้องเหลือไม่ต้องเหลือไม่ต้องยั้ง ไม่ต้องยั้ง เอาจริงปะเนี่ย สองล้านแขนก็ไม่ได้จับ อ่า โอ้ยมาแล้วโว้ย มันก็ธรรมดาครับน้องๆเออออปปายอนสเต็งมันก็แค่เด็กๆครับพี่มาได้ถึงเลเวลสิบสองอะครับน้องๆอย่างพี่อะมันต้องเลเวลสิบสองเลเวลสิบเด็กน้อยเขาทำกัน เออ เลเวลสิบเด็กน้อยเขาทำกันครับน้องๆ เด็กๆว่ะมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่หว่าออปปายอนมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่หว่ามันก็ชิวๆปะวะโหทำกันแบบชิวๆไม่ต้องซีเรียสนะครับโหเด็กๆว่ะเบเบ easy easy เลย มันง่ายอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยทำออปปายอนเนี่ยเฮ้อ Strength เพิ่มมาแปดสิบใช่ครับ strength เพิ่มมาแปดสิบจาก สองพันถ้วนนะ กลายเป็น สองพันแปดสิบ หมดเท่าไหร่ครับ easy
ทั้งหมดนะ เอาทั้งหมดเลยจริงๆนะ ทั้งหมดวันนี้นะ ก็น่าจะสองล้านเพชรสุดท้ายเนี่ยอะตั้งไว้ก่อนสองล้านเพชรสุดท้าย แล้วก็ห้าโหอีกล้านเพชรก่อนหน้า ผมมีเพชรเพชรชมพูประมาณห้าแสนแล้วก็เพชรฟ้าอีกประมาณห้าแสนเป็นสามล้าน แล้วก็มีมีอันนี้อีกสามสิบก้อนสามสิบอีกประมาณอีกประมาณห้าแสนนะครับเป็นสามล้านห้าแล้วก็ค่าย้ายออฟอีกสามร้อยก้อน อีกล้านสองอะอีกล้านสองตีไปหลอมเองนะครับอีกล้านสอง
วันนี้โดนไปสี่ล้านเจ็ด หนักแบบจุกอะหนักจุกเลยอะปกติจะอยู่ที่ประมาณแบบสามล้านเสร็จแล้วอะไรเงี้ยวันนี้สี่ล้านเจ็ด หาเพชรเก่งจังครับ ขอสูตรหน่อย ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกครับ ก็แค่สิบล้านนะครับ นับนับเป็นตัวตัวนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านแปดแสนเพชรสัปดาห์นี้อ้วกไปเลย อ้วกเลยละกันสิบล้านเพชร สูตรก็ไม่มีอะไรหรอกครับก็แค่แบบหลอมขายหาของทั่วๆไปนี่แหละครับ ประมาณนี้อ่ะร้อยยี่สิบล้านต้นๆนะผมว่าน่าจะได้ประมาณนี้แหละครับคงไม่สูงไปมากกว่านี้สักเท่าไหร่เฮ้อ ทรมานอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการย้ายออฟของตัวนี้นะครับใครชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับย้ายออฟปายอนในรอบนี้หนักหน่วงเอาเรื่องเหมือนกันสี่ล้านเท่าไหร่นะสี่ล้านเจ็ดใช่ไหมในรอบนี้หนักจัดจัดเลย